สวัสดีครับทุกท่านผมคุณครูจิมมี่นะครับ ครูโยคะอัลต้าครับคุณครูสอนโยคะผู้ซึ่งมีงานอดิเรกเป็นการวิ่ง ultra trail และอัลต้ามาราธอนครับพบกันในช่วงคุณครูโยคะอัลต้าอาสารีวิวครับวันนี้ผมก็จะมีรองเท้าวิ่งคู่ใหม่มานำเสนอครับนั่นก็คือ Nike Air Zoom Pegasus 40 ครับรองเท้าวิ่งม้าบินในตำนานนั่นเองครับ ก็ต้องขอเท้าความมาถึงชื่อแบรนด์ Nike ก่อนว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ Nike เกิดจากแนวคิดของวิลเลียมเจโบแมนซึ่งเป็นโค้ชกรีฑาของมหาวิทยาลัยโอเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งนำชื่อของเทพีแห่งชัยชนะเทพีไนกี้นะครับตามแนวคิดของเทพปกรณัมของกรีกโบราณมาตั้งเป็นชื่อแบรนด์นี้นะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะ CEO ผู้บริหารของทาง Nike ที่ชื่อคุณมาร์ค ปาร์เกอร์นะครับก็ได้คิดค้นรองเท้าวิ่งนะครับขึ้นมาซึ่งเป็นรองเท้าวิ่งที่มีเอกลักษณ์พิเศษก็คือเบานะครับสวมใส่แล้วสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องยาวนานเบาวิ่งฉิวเพื่อให้การตั้งชื่อรุ่นของรองเท้าเนี่ยสอดคล้องกับชื่อแบรนด์ซึ่งมาจากชื่อของเทพีแห่งชัยชนะเทพีไนกี้ก็เลยนำแนวคิดของเทพปกรณัมของกรีกเนี่ยมาใช้ในการตั้งชื่อรุ่นเพื่อให้สอดคล้องกับคุณสมบัติของรองเท้ารุ่นนี้ก็เลยตั้งชื่อรองเท้ารุ่นนี้ว่าเพกาซัสม้าบินนั่นเองนะครับก็ประมาณว่าผู้ที่ได้สวมใส่รองเท้าวิ่งรุ่นนี้ จะสามารถวิ่งได้เร็วฉิวเหมือนโบยบินได้แบบม้าบินเพกาซัสในตำนานเทพปกรณัมของกรีกนั่นเองนะครับ จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้นะครับที่ Nike Pegasus ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นและถือว่าเป็นรองเท้าตำนานรองเท้าที่อยู่กับ Nike มาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาการมาต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ทำให้มาถึงเจ้า Nike Air Zoom Pegasus 40 จนถึงปัจจุบันนี้ที่เพิ่งจะเปิดตัวออกมาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาคุยถึงคุณสมบัติ คร่าวๆของเจ้ารองเท้าคู่นี้นะครับสำหรับผู้ที่ ต้องการทำความเข้าใจกับเจ้า Pegasus นี้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปชมรีวิวที่ผมเคยรีวิวพูดถึง Pegasus 38 แล้วก็ Pegasus 39 ได้จะได้มีข้อมูลเปรียบเทียบกันนะครับรองเท้าคู่นี้ถ้าถามผมนะก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆระหว่าง Pegasus 38 กับ Pegasus 39 เข้ามาด้วยกันนะครับเป็นความลงตัวมากๆในการมาเป็น Pegasus 40 ณตอนนี้ มาดูกันโดยทั่วไปเกี่ยวกับภาพรวมของเจ้า Nike Air Zoom Pegasus 40 นี้นะครับ ตัว Upper เริ่มจากตัว Upper หน้าผ้าก็จะเป็นผ้า Engineer Mesh คล้ายๆเดิมแต่ว่าเป็นผ้าชั้นเดียวซึ่งช่วยทำให้การระบายความร้อนภายในรองเท้าเนี่ยมีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยหนานุ่มปานกลางกำลังดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปโดยส่วนตัวผมชอบประมาณนี้กำลังสวยงามนะครับเชือกรองเท้านี่ก็เป็นความรู้สึกให้ความรู้สึกเป็นเชือกจริงๆมีความยืดหยุ่นปานกลางความยาวกำลังดีสามารถมัดแบบ2ทบได้สบายๆสำหรับคนที่มีปัญหาเชือกรองเท้าชอบหลุดในขณะที่วิ่งนะครับ toe box ช่วงปลายเท้าตั้งแต่ Nike Pegasus 38 เป็นต้นมาเนี่ย toe box เนี่ยมีการปรับให้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับการบีบช่วงปลายเท้านิ้วเท้าเนี่ยก็จะลดลงนะครับอันเนี้ยผมลองไปสวมใส่ดูแล้วก็สบายช่วงปลายเท้าดีทีเดียว นะครับ Heel cup heel counter หนานุ่มแต่ก็อยู่ทรงกระชับ firm นะครับ กำลังดีกำลังดีนะครับเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิม Midsole พื้นรองเท้าชั้นกลางยังคงเป็นโฟม React นะครับแล้วก็ โฟม React นี่คือยังไงก็คือจะนุ่มเด้งตอบสนองได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีตัว Air Zoom นะครับฝังไว้ในพื้นรองเท้าชั้นกลาง midsole เนี่ยจะมี Air Zoom ไว้ 2 จุดก็คือตรงจุด forefoot ตำแหน่งนี้นะครับที่มี ตัวอักษรเขียนอยู่ว่า Air Zoom เนี่ยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่แถวบริเวณกลางส้นเท้านะครับช่วยให้รองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ Outsole พื้นนะครับพื้นชั้นล่างสุดนะครับที่สัมผัสกับพื้นผิวก็ยังเป็นพื้น rubber นะครับที่มีความหนึบนะครับมีความทนทานและก็ยึดเกาะได้เป็นอย่างดียังคงมีลวดลายเอกลักษณ์เป็นลายวัฟเฟิลที่ใต้พื้นรองเท้านะครับรุ่นนี้ โดยทั่วไปพื้นฐานคร่าวๆลูกเล่นความแตกต่างเล็กน้อยนะครับของ Pegasus 40 กับ Pegasus 39 ก็คือ ในส่วนของ Pegasus 40 เนี่ยอีตรงแถบเชือกที่ใช้ร้อยเชือกรองเท้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยน นะครับ เป็นแถบแบบที่ดูเรียบง่าย สไตล์เหมือนกับNike Zoom Fly 5เป็นแบบนั้น ซึ่งจะเป็นแถบ ที่กระชับช่วงบริเวณอุ้งเท้ากลางฝ่าเท้าเหมือนเดิมแหละ แต่ถ้าตัว Pegasus 39 เนี่ยจะเป็นเชือก จะเป็นแถบเชือกเส้นเล็กๆ ที่มาบรรจบเข้ากับไอ้ตรงรูสำหรับร้อยเชือกรองเท้าแต่ละรูนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเส้นเชือกขึ้นมา ก็ช่วยกระชับกลางฝ่าเท้า แต่ดูอันนั้นจะมีอะไรแบบเล็กๆ น้อยๆ จุกจิกขึ้นมา แต่ดูอันนี้จะดูเรียบง่ายมากกว่า แต่ก็ยังคงประสิทธิภาพของการกระชับช่วงกลางเท้าได้ดี รองเท้าคู่นี้เหมาะกับเท้าแบบไหน เหมาะกับเท้าแบบธรรมดาครับ neutral ครับ หลังจากที่ทดลองไปสวมใส่ดูแล้วนะครับ คือเป็นรองเท้าที่ firm สวมใส่ firm วิ่งสนุก วิ่งแล้วมั่นใจนะครับ ก็คือเหมาะกับทุกระดับประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ มือเก่าเนี่ยใช้ได้หมดแล้วก็เป็นรองเท้าอเนกประสงค์ที่เหมาะกับทุกๆกิจกรรม ถ้าเราใส่วิ่งเนี่ยใส่ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น daily training นะครับ fun run easy run interval long run ก็ได้นะครับ หรือจะ เราไม่ได้เป็นแบบคลั่งไคล้ในเรื่องของการวิ่ง จะใส่ลำลองเท่ๆ หรือจะใส่เดินเที่ยวเดินเล่นเนี่ยก็เหมาะใส่ได้ใช้ออกกำลังกายได้ทุกรูปแบบใช้ได้ทุกกิจกรรม เป็นรองเท้าแบบครอบจักรวาลอีกคู่หนึ่งของทาง Nike อ่ะ มันก็เลยทำให้เป็นรุ่นยอดนิยมยอดฮิต แล้วก็ขายดีนะครับ คู่นี้ที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีขาว เขาใช้ชื่อสีว่า White Multi Color Coconut Milk ถ้าแปลกันแบบบ้านๆ เป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นสีคล้ายๆขนมไทยๆเราก็คือขนมสลิ่มในน้ำกะทิอะไรประมาณอย่างนั้น สีออกแนวนั้นเนี่ยนะครับ สีมันก็จะจ้าๆนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้สวยงามดีทีเดียว ที่ผมได้มานี้ก็ไซส์ 9 US 27 เซนติเมตรน้ำหนักข้างละประมาณ 275 กรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักระดับปานกลางนะครับ drop ส้นเท้าเนี่ยนะครับ มีความต่างระดับจากช่วงปลายเท้าอยู่ที่ประมาณ 10 มิลลิเมตรนะครับ drop ประมาณ 10 มิลลิเมตร ตอนนี้ราคาเปิดตัวนะครับของเจ้า Pegasus 40 ตอนนี้นะครับ เปิดตัวมาที่ราคา 5,200 บาท ก็มีการปรับราคาขึ้นมาจากเดิมเล็กน้อยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปทดลองสวมใส่ได้นะครับ ที่ ช็อป Nike ทุกสาขานะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ก็อยากให้ทดลองไปสวมใส่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับเจ้ารองเท้าม้าบินในตำนาน Nike Pegasus 40 นะครับ รองเท้าอเนกประสงค์ที่คู่เดียวนะครับ ครบจบทุกกิจกรรมเลยนะฮะ เป็นรองเท้าที่ รุ่นที่ขายดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่งของทาง Nike นะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้เกี่ยวกับเจ้า Nike Air Zoom Pegasus 40 นะครับ ก็ขอบคุณมากครับทุกๆท่านสำหรับการติดตามนะครับ ช่วงนี้ก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ทุกๆท่านนะครับ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะ มีสติอย่าประมาทนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีช่วงเวลาที่มีความสุขอยู่กับครอบครัวคนที่เรารักในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นี้ครับ คุณครูโยคะอัลตร้าอาสารีวิว ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ